มหาธรรมสมาทานสูตร อุปมาแห่งปฏิปทา จากพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสอง มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก
หลวงพ่อเจ้าค่ะ หนูขอความเมตตา หลวงพ่อให้ช่วยอธิบายพระสูตรต่อไป เพื่อความเข้าใจอย่างถูกต้องลึกซึ้งเจ้าค่ะ
ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งโยมวาสนา พระสูตรลำดับต่อไปมีชื่อว่า มหาธรรมสมาทานสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรคู่กันกับพระสูตรที่แล้ว คำว่ามหาแปลว่าใหญ่ ดังนั้นมหาธรรมสมาทานสูตร จึงเป็นพระสูตรขนาดยาวที่ว่าด้วยการสมาทานธรรมะหรือข้อปฏิบัติ หัวใจสำคัญของพระสูตรนี้คือ การที่พระพุทธองค์ทรงแสดงอุปมา เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นถึงลักษณะและผลของปฏิปทาสี่สายนั้นๆได้อย่างลึกซึ้งและเห็นภาพชัดเจนที่สุด
น่าสนใจมากเลยค่ะหลวงพ่อ เป็นการขยายความเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นใช่ไหมคะ แล้วเรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นอย่างไร
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายถึงเรื่องการสมาทานธรรมะสี่อย่าง เช่นเดียวกับในพระสูตรที่แล้ว คือ หนึ่ง ปฏิปทาที่เป็นทุกข์ในปัจจุบันและมีทุกข์เป็นวิบากในอนาคต สอง ปฏิปทาที่เป็นทุกข์ในปัจจุบันแต่มีสุขเป็นวิบากในอนาคต สาม ปฏิปทาที่เป็นสุขในปัจจุบันแต่มีทุกข์เป็นวิบากในอนาคต สี่ ปฏิปทาที่เป็นสุขในปัจจุบันและมีสุขเป็นวิบากในอนาคต จากนั้นพระองค์จึงได้ทรงแสดงอุปมาเปรียบเทียบปฏิปทาแต่ละสาย
แล้วพระองค์ทรงเปรียบเทียบปฏิปทาสายแรกว่าอย่างไรคะ
พระองค์ทรงเปรียบเทียบปฏิปทาที่เป็นทุกข์ในปัจจุบัน และมีทุกข์เป็นวิบากในอนาคต กับผลน้ำแต้วขมที่อาบด้วยยาพิษ การที่ปฏิปทานั้นเป็นทุกข์ในปัจจุบัน ก็เพราะมันมีรสขมโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เหมือนการทรมานตนที่ก่อให้เกิดความเจ็บปวด และการที่มันมีทุกข์เป็นวิบากในอนาคต ก็เพราะมันถูกอาบไว้ด้วยยาพิษ ใครที่ดื่มกินเข้าไปก็ย่อมต้องถึงแก่ความตาย เหมือนการปฏิบัติที่ตั้งอยู่บนมิจฉาทิฏฐิ ย่อมนำไปสู่ทุกขติในเบื้องหน้า หรือเปรียบอีกอย่างก็คือ การเดินทางผ่านทะเลทรายที่ร้อนระอุ เพื่อมุ่งหน้าไปยังหน้าผาชัน คือไม่เพียงแต่จะลำบากในระหว่างทางเท่านั้น แต่จุดหมายปลายทางก็ยังเป็นความพินาศอีกด้วย
เป็นการเปรียบเทียบที่น่าสะพรึงกลัวมากเลยค่ะหลวงพ่อ แล้วปฏิปทาสายที่สองล่ะคะ
พระองค์ทรงเปรียบเทียบปฏิปทาที่เป็นทุกข์ในปัจจุบัน แต่มีสุขเป็นวิบากในอนาคต กับยาดองด้วยน้ำมูดเน่าที่ผสมด้วยยาสมุนไพรต่างๆ การที่ปฏิปทานั้นเป็นทุกข์ในปัจจุบัน ก็เพราะตัวยาหลักคือน้ำมูดเน่านั้นมีทั้งสี กลิ่นและรสที่ไม่น่าพึงปรารถนาอย่างยิ่ง เหมือนการที่ผู้ปฏิบัติจะต้องฝืนใจอดทนต่อความยากลำบากและการละกิเลส แต่การที่มันมีสุขเป็นวิบากในอนาคต ก็เพราะมันถูกผสมไว้ด้วยยาสมุนไพรชั้นดี เมื่ออดทนดื่มกินเข้าไปแล้ว ก็ย่อมสามารถรักษาโรคให้หายขาด และมีสุขภาพที่ดีได้ เหมือนการปฏิบัติที่แม้จะลำบาก แต่เมื่อตั้งอยู่บนสัมมาทิฏฐิ ก็ย่อมนำไปสู่สุคติและพระนิพพานได้ หรือเปรียบอีกอย่างก็คือ การปีนเขาที่สูงชัน เพื่อขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่งดงามที่สุด แม้จะต้องเหนื่อยยากในระหว่างการปีน แต่ภาพรางวัลที่รออยู่ณปลายทางนั้น ย่อมคุ้มค่ากับความเหนื่อยยากทั้งปวง
เป็นการเปรียบเทียบที่ให้กำลังใจอย่างยิ่งเลยค่ะหลวงพ่อ แล้วปฏิปทาอีกสองสายที่เหลือล่ะคะ
ปฏิปทาอีกสองสายนั้น พระองค์ก็ได้ทรงแสดงอุปมาไว้อย่างคมคายเช่นกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เราจะได้มาสนทนากันในตอนต่อไปนะ
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะสำหรับตอนนี้ หนูจะตั้งใจรอฟังเรื่องปฏิปทาที่มีสุขในปัจจุบัน ในตอนต่อไปด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ